8 สิ่งที่คนประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อทำก่อน 8 นาฬิกา 1. ดื่มน้ำมะนาว การดื่มน้ำมะนาวทันทีที่ตื่นนอนจะช่วยเพิ่มระดับพลังงานในร่างกายและจิตใจการที่น้ำมะนาวจะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารในกระเพาะอาหารจะทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและเป็นธรรมชาติตลอดทั้งวันคุณต้องดื่มน้ำมะนาวทันทีที่ตื่นนอนในตอนเช้าในขณะท้องว่างเพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่นอกจากนี้คุณควรจะรอ 1530 นาทีหลังจากดื่มก่อนรับประทานอาหารซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการออกกำลังกาย มะนาวอุดมไปด้วยสารอาหารเช่นโพแทสเซียมวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระหากคุณมีน้ำหนักน้อยกว่า 150 ปอนด์ให้ดื่มน้ำมะนาวครึ่งลูกหรือมะนาวทั้งลูกหากคุณมีน้ำหนักเกิน 150 ปอนด์อย่าดื่มน้ำมะนาวโดยไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าเพราะจะทำให้ฟันของคุณบอบช้ำ 2. ออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่ Schultz เท่านั้นที่ออกกำลังกายในตอนเช้าริชาร์ดแบรนสันทิมคุกและบ๊อบไอเกอร์แห่งดิสนีย์ต่างตื่นนอนก่อน 6 นาฬิกาเพื่อขยับร่างกายแม้ว่าชั่วโมงตื่นนอนและกิจวัตรการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมอาจดูบ้าคลั่งแต่ผลการวิจัยก็สนับสนุนความพยายามพิเศษนี้การศึกษาวิจัยที่สถาบันวิจัยอีสเทิร์นออนแทรีโอพบว่าผู้ที่ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 10 สัปดาห์รู้สึกมีสมรรถภาพทางสังคมการเรียนรู้และการออกกำลังกายมากขึ้น การศึกษาวิจัยครั้งที่สองที่ดำเนินการโดยนันกวิจัยที่มหาวิทยาลัยบริตาลพบว่าผู้ที่ออกกำลังกายทุกวันมีพลังงานมากกว่าและมีทัศนคติเอชิงบว่ากมากกว่าซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญต่อการทำงานให้สำเร็จจากการทำให้ร่างกายเคลี่อันไหวพีโย10 นาทีจะหลั่งสารกเบอร์ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้สมองรู้สึกผ่อนคลายและควบคุมแรงกระตุ้นได้การออกกำลังกายตั้งแต่เช้าตรู่จะช่วยให้คุณมีเวลาออกกำลังกายและยังช่วยปรับปรุงการควบคุมตนเองและระดับพลังงานตลอดทั้งวัน 3. ปล่อยวาง ในขณะที่ Schultz เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอีเมลให้กำลังใจพนักงานของเขาหลังจากนั้นเขาจะละทิ้งกิจวัตรประจำวันและอุทิศเวลาให้กับการออกกำลังกายและครอบครัวเมื่อคุณตื่นนอนและจ้องดูอีเมลข้อความและ Facebook ตลอดเวลาคุณมีแนวโน้มที่จะเสียสมาธิมากขึ้นและเช้าวันใหม่ของคุณก็จะต้องตกอยู่ภายใต้ความต้องการของผู้อื่นการใช้เวลาอันมีค่าในช่วงเช้าเพื่อทำอะไรผ่อนคลายนั้นดีต่อสุขภาพมากกว่าเพราะจะทำให้วันของคุณสงบและเป็นบวก 4. รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ การรับประทานอาหารเช้าไม่ว่าจะมื้อไหนก็ตามจะทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่นๆหลายคนคนที่รับประทานอาหารเช้ามักจะมีน้ำหนักเกินมีระดับน้ำตาลในเลือดที่คงที่และมักจะหิวน้อยลงตลอดทั้งวันและนี่เป็นเพียงสถิติของคนที่รับประทานอาหารเช้าเท่านั้นเมื่อคุณรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ประตูสู่วันทำงานอันมีประสิทธิผลจะเปิดกว้างขึ้นอาหารเช้าที่มีประโยชน์จะทำให้คุณมีพลังงานปรับปรุงความจำระยะสั้นและช่วยให้คุณมีสมาธิจดจ่อได้มากขึ้นและยาวนานขึ้น 5 ฝึกสติ การทำสมาธิแบบมีสติได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่ CEO ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงการเติบโตในโลกธุรกิจนั้นส่วนใหญ่เป็นผลมาจากผลตอบแทนมหาศาลที่ได้มาในด้านผลงานและความเป็นอายุ โดยรวมการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิช่วยต่อสู้กับความเครียด โดยย้อนกลับการตอบสนองแบบสู้หรือหนีช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัสเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และเพิ่มสติปัญญาทางอารมณ์ 6. กำหนดเป้าหมายในแต่ละวัน เบนจามิน แฟรงคลินเป็นคนคลั่งไคล้ในการวางแผนวันของเขาทุกเช้า เขาจะตื่นนอนตอนตี 4และจัดตารางเวลาอย่างพิถีพิถัน มีข้อความที่ชัดเจนจากนิสัยของแฟรงคลิน การตั้งเป้าหมายอย่างรอบคอบจะคุ้มค่าเมื่อคุณวางแผนวันของคุณอย่างรอบคอบที่สุดโอกาสที่คุณจะบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จก็จะพุ่งสูงขึ้น ฉันชอบกำหนดเป้าหมายรายวันหลังจากฝึกสติ เพราะความสงบและความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้นช่วยให้ฉันกำหนดเป้าหมายเฉพาะเจาะจงที่มีประสิทธิผลได้ 7. ให้แน่ใจว่าเป้าหมายของคุณมีความสมจริง เป้าหมายที่คลุมเครือเช่น ฉันอยากเขียนบทความให้เสร็จ ถือเป็นการเสียเปรียบเพราะไม่ได้ระบุถึงวิธีการของสิ่งต่างๆ เป้าหมายเดียวกันนี้ เมื่อนำมาเขียนใหม่ในลักษณะที่ใช้งานได้จริงมากขึ้นจะอ่านได้ประมาณนี้ ฉันจะเขียนบทความให้เสร็จโดยเขียนแต่ละส่วนให้ครบ 3 ส่วน โดยใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อส่วน ตอนนี้คุณมีมากกว่าแค่สิ่งที่ต้องการบรรลุ แต่คุณมีวิธีที่จะบรรลุสิ่งนั้นได้ 8. สุดท้ายนี้จงปฏิเสธ คำว่าไม่เป็นคำที่มีพลังซึ่งจะช่วยปกป้องช่วงเช้าอันมีค่าของคุณเมื่อถึงเวลาต้องปฏิเสธให้หลีกเลี่ยงวลีเช่น ฉันไม่คิดว่าจะทำได้ หรือฉันไม่แน่ใจ การปฏิเสธคำมั่นสัญญาใหม่ถือเป็นการเคารพคำมั่นสัญญาที่มีอยู่และเวลาช่วงเช้าของคุณถือเป็นคำมั่นสัญญาที่สำคัญการวิจัยที่มหาวิทยาลัยแคลฟเลียนในซานฟรานซิสโกแสดงให้เห็นว่ายิ่งคุณมีปัญหาในการปฏิเสธมากเท่าไรคุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะเครียดหมดไฟ หรือแม้แต่ซึมเศร้ามากขึ้นเท่านั้น